อยู่ที่ไหนนะสมหมาย สมหมาย เห็นสมหมายมั้งป่ะ ลูกอีสมหมาย
โอ้ยเลิกล้อชื่อแม่คนอื่นได้แล้ว
วันนี้ฉันจะต้องรู้ให้ได้ว่าพ่อมันน่ะชื่ออะไร
ตั้งใจจะล้อทั้งโคตรเลยใช่ไหม
นั่นไง เจอตัวจนได้ รู้ป่ะว่าพ่อมันชื่ออะไร
นี่มึงยังไม่เลิกอีกเหรอ พวกเรานะควรจะรักกันไว้ไม่ใช่ไปล้อชื่อพ่อแม่เขานะเข้าใจไหม
งั้นกูไปถามเองก็ได้
เฮ้ยเดี๋ยว มึงไม่ฟังกูเลย
มึงไม่ต้องมาห้ามกูลูกอีต้อย
เฮ้ย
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 เยอะ
เดี๋ยวนี้พลังนี่มันช่างร้ายกาจ
เอ้ยเจอตัวจะได้นะลูกอีสมหมาย กูมีเรื่องที่จะถามมึงสักหน่อยอะนะ เฮ้ยขวางฉันทำไมลูกยายต้อย
มึงนี่เอาแต่ล้อชื่อแม่กูมึงกล้าบอกชื่อแม่ตัวเองมาบ้างไหมล่ะ
ทำไมจะไม่กล้าฮะ
เฮ้ยป๊อตนี่หว่า
ถ้าพูดไปมึงก็ล้อชื่อแม่กูสิ กูมีวิธีที่จะรู้ชื่อพ่อแม่มึงละ
ฮะ
เนตรวงแหวน กระจกเงาหมื่นบุปผา
เนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผาสามารถรู้ชื่อพ่อแม่ใครก็ได้เพียงแค่มองหน้าเท่านั้น
มึงเนี่ยพ่อชื่อปื๊ดใช่ไหม
เว้ยรู้ได้ยังไงคะเนี่ย
พ่อหนูชื่อประหยัดนะคะอาจารย์ ข้ามไปเลยละกันนะของมึงอะ หนูละคะอาจารย์ นานี่ชื่อช่างอุบาทจนอ่านไม่ได้ นี่สเกาเตอร์ของเราน่ะเสียไปแล้วอย่างนั้นหรือ สม เกียรติสมหมาย สมศักดิ์ สมปอง สมชาย สมพงษ์กูล่อเขียนไว้ทั้งกระดานแบบนี้นี่แหละ มันต้องโดนสักชื่อหนึ่งนั่นแหละนะ